New Profia ครับผม All new Profia ดันลงก็เป็นรถเกียร์ประมาณนั้นเนี่ยอารมณ์คล้ายเหมือน Paddle Shift เลยนะฮะ โบสองลูก เบลนี่มาเหมือนพวกกิก้าตัวใหม่นะฮะอ๋อมีเสียงขึ้นด้วย สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมกับ คันนี้เลยครับผม ที่ท่านเห็นเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่หน้าแปลงนะฮะนี่คือหน้าแท้เลยนะ ทั้งภายในทั้งกระจังหน้าเนี่ยของแท้เลยครับวันนี้ New Profia ครับผม All new Profia หน้าใหม่จริงๆนะเครื่องก็ใหม่ด้วยครับอันนี้มากับเครื่อง A ศูนย์ เก้า C Turbo คู่นะอันนี้ขนาด แปดพันแปดร้อยหกสิบหก ซีซี เทอร์โบคู่หรือเทอร์โบสอง stage นั่นเองนะฮะ bi-turbo ประมาณนั้นเป็นเครื่องที่เขาพัฒนามาเพื่อ เอ่อให้ได้มาตรฐานยูโรหกประมาณนั้นนะครับให้ได้มาตรฐานยูโรที่สูงขึ้น นะฮะยูโรหกมั้งตอนนี้ใช่ไหม นี่คือภายนอกเขานะครับประมาณนี้เลยนะ ขากระจกทรงตรงอย่างนี้เลยฮะไม่ใช่ทรงหยัก ทั้งขากระจกซ้ายและขวาเลย เนี่ย ทีแรกผมเดินดูนะฮะผมคิดว่างานแปลงหน้าไงแต่ดูเอ๊ะ ไม่น่าใช่แปลงหน้าให้มันดูเนียนๆนี่เลยฮะ โอ้โหเห็นไหม นี่คืองานแท้นะแต่ว่าอันนี้เป็นไฟหน้าทรงโดอันนี้ไม่มั่นใจว่าไฟหน้าเดิมเนี่ยมันเป็น อีกแบบหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เป็นไฟหน้าแบบเหมือนโดเลยครับอันนี้ นี่กระจกปกติเป็นกระจกเซ็นเซอร์อยู่อันนี้ โอ้โห นี่ประตูขวาครับผม มาดูรุ่นก่อนฮะ นี่คือรุ่นเขาเลยนะ เอฟ อาร์ หนึ่ง เอ ครับ เอฟ อาร์ หนึ่ง เอ ดับเบิลยู เอช เห็นไหม ชัดเจน เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะแท้ทั้งคันแล้วเนี้ย นี่แล้วก็ตรงนี้ นี่ เอฟ อาร์ หนึ่ง เอ ดับเบิลยู เอช เช่นกันนะฮะ นี่คือประตูฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือ มองมาเหมือนเจ็ดร้อยเนาะแต่ว่าตัวแผงประตูก็ผมมาประมาณนี้ ตัวแผงประตู คล้ายโดมากเลยนะเอาจริงเหมือนโดมาก ภายในอ่ะต้องบอกว่าเหมือนโดเหมือนกันนะเอาจริงๆนี่หัวถุงลมครับ ถุงลมอ๋อมาอย่างนี้นะเขาวางตะแคงอย่างนี้เลยถุงลมแทนหัวเก่งเขาเนี่ย เนี่ย เจ็ดเกียร์เดินหน้านะครับเกียร์ธรรมดาอันนี้ เกียร์ธรรมดาเดินหน้าจาก speed นะฮะนี่คือเครื่องเขาเลยนะ นี่ เอ ศูนย์ เก้า สี่ ตัว ขนาดนั้นย่อมนะฮะต้องบอกว่าตัวนี้นะเห็นไหมตรงนี้เนี่ย นี่คือ เอ่ออากาศที่เทอร์โบที่ดูดลูกแรกนะครับ อัดไปเข้าอินเตอร์ลูกแรก แล้วก็กลับมาเทอร์โบลูกสองนะฮะ แล้วก็โบลูกสองเนี่ยก็จะอัดเข้าผ่านหน้าอินเตอร์รอบนึงแล้วก็เข้าห้องเผาไหม้เลยนะเท่ากับว่ามีเทอร์โบสองลูกแล้วก็อินเตอร์คูลเลอร์อีกสองใบประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ดูอินเตอร์ด้านหน้านะครับนี่คือลูกล่างเนี่ย เตี้ยมากเลยนะอินเตอร์อยู่เตี้ยมากเลย อันนี้ก็คือลูกแรกนะ ลูกแรกที่ว่าเทอร์โบลูกแรกอัดมาก็อยู่อันนี้เลยลูกสองก็คืออันล่างเลยครับลูกนี้ก็เข้าห้องเผาไหม้เลยนี้ คัสซีต้องบอกว่าคล้าย อ่าคล้าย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 วิกเตอร์นะเป็นรูเหมือนกันคัสซี ซึ่งคันนี้เป็น เอฟ อาร์ นะฮะ เอฟ อาร์ ก็เท่ากับว่าตัวนี้มันก็จะเป็น เอ่อรุ่นสิบล้อเพลาเดียวแท้ญี่ปุ่นนะครับถ้า เอฟ เอส เนี่ยจะเป็นสองเพลา คัสซีกว้างแปดสิบสี่เซน นี่คัสซีก็เป็นรูตลอดเส้นเลยครับเหมือนวิกเตอร์มากเลยนะ คล้ายวิกเตอร์จริงๆฮะคัสซี เหมือนเลยเอาง่ายๆเหมือนมากเลย นี่ แต่ว่าคันนี้เนี่ย เขาจะเป็นช่วงล่างแหนบนะ ซึ่งต้องบอกว่าตัวแพท้ายเนี่ยเหมือนวิกเตอร์มากเลยนะฮะ คล้ายวิกเตอร์มากเลยนะแพท้ายเนี่ย เนี่ยครับผม เหมือนวิกเตอร์จริงๆนะน่าจะเป็นแพท้ายของวิกเตอร์ นี่ครับเบรกแห้งด้วยนะข้างหน้านี่ก็เป็นหม้อลมเบรกสองชั้นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงเพลาท้ายเนี่ยก็จะเป็นหม้อลมเบรกชั้นเดียว แบบนี้เลยนะฮะ ตรงนี้เลยเหมือนวิกเตอร์จริงๆนะคล้ายมาก อันนี้ก็เป็นยางใหม่กองเลยครับ อันนี้ก็เป็นถังน้ำมันมีเนียมครับผม มีแบตด้วยนี่ แบตใหม่ อันนี้คานหน้าคานเสริมนะครับคานหน้าคานที่สอง อันนี้มีสาย เอ บี เอส อยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม สายสัญญาณ นี่ครับประมาณนี้เลย ฝนมาแล้วฝนนะ มาดูภายในกันบ้างนะครับภายใน เดี๋ยวก่อนดูภายในดูเครื่องก่อนทุกคน ไม่รู้ว่าจะแย่ให้เห็นกันหรือเปล่านะ ได้อยู่มั้ง ขอถอดกิมบอลนะครับเพื่อความคล่องตัวในการแหย่เข้าไปดูห้องเครื่องประมาณนี้เลยฮะจะได้แหย่ได้แบบ คล่องๆหน่อย ประมาณนี้ นี่เลยฮะฝาวาล์วนี่ก็จะเป็น เอ โอ เก้า ซี ชัดเจนมากหรือว่า เอ ศูนย์ เก้า ซี นั่นเองฮะ นี่ต้องบอกว่าเครื่องนี่สภาพใหม่มากเลยนะสดๆเลย นี่มีช็อคเบรกด้วยนะอันนี้ มีช็อคเบรกด้วยฮะเบรกไอเสีย เทอร์โบคู่ครับผมนี่เลยฮะชัดเจนมาก โบสองลูก twin turbo ครับ นี่ โบไฟฟ้าใช่ไหมเนี่ย ประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็มาดูภายในกันนะครับภายในหัวเก๋ง พามนี่คือของจริงเลยทุกคน นี่แท้ญี่ปุ่นเลยอ่ะโอ้โหสุดยอดมากเลยบันไดสามขั้นเลยนะครับ โอ้ยเบาะแท้ครับผมประมาณนี้นี่คือเบาะแท้เลยนะ โอ้โหอุ้ยเอา belt มาอย่างนี้เลย belt อะ belt นี่มาเหมือนพวกกิก้าตัวใหม่นะฮะ All New กิก้าตัวใหม่ ไอตัว belt เนี่ยมันก็ไม่ได้ติดกับตัวเสาบีแล้วฮะซึ่งจะติดกับตัวเบาะเลยเนี่ยประมาณนี้เลยนะ โอ้โหสุดยอดเลยว่ะ สุดวุ้ยสุดวุ้ย มีเสียงขึ้นด้วย ไอ้ย่า บุญตาจริงๆฮะและบุญตา กับทุกท่านเลยนะฮะ ไอ้ นี่คือตัวคอนโซลเขานะ ตัวคอนโซลตัวแผงควบคุมนะฮะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นี่คือตัวแผงควบคุมประตูนะฮะอันนี้ก็เป็นหุบกระจกใช่ไหมเนี่ยอันนี้ หุบกระจกมองข้าง เนี่ย แล้วก็สวิตช์ประตูครับผม นี่ Adaptive Cruise Control เนี่ย อันนี้ก็เป็นพวกเลือกปุ่มเมนูบนหน้าปัดประมาณนั้นนะฮะ นี่อันนี้ก็เป็นเบรกมือครับผม ซึ่งย้ายจากตรงข้างคนขับเนี่ยมาไว้ตรงตรงคอนโซลเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นสวิตช์อ่า พี ที โอ เนี่ยเกียร์ฝาก ใช่ไหมเนี่ย นี่น่าเป็นถุงลมมาก่อนอันนี้อันนี้ก็ ไล่ฝ้ากระจกมองข้าง อันนี้ก็เปิดปิด traction control ครับผม อันนี้ก็กันออกนอกเลนอันนี้ก็กันชนหรือเปล่าอันนี้ อันนี้ก็เป็นสวิตช์เขาเรียกว่าไงเป่าแคทประมาณนั้นทำความสะอาดระบบ ดี พี เอฟ Eco Mode อ่าประมาณนี้ครับคร่าวๆ ช่างเดาครับผมเดาล้วนๆเลย ทุกคนแต่ดูใหม่นี่ผมว่าเหมือนมันเหมือนเกียร์กึ่งออโต้มาเนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ย มันเหมือนเขาเรียกว่าไงช่องช่องบิดมากเลยที่ว่าเป็นเป็นเกียร์บิดใช่ปะ เนี่ย นี่ครับมันจะมีด้ามเกียร์สองอัน เนี่ยมันเหมือนชิปบวกลบมากเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยครับดึงขึ้นปุ๊บอ่าเพิ่มเกียร์นะฮะ ดันลงก็เป็นลดเกียร์ประมาณนั้นเนี่ยอารมณ์คล้ายเหมือน paddle shift เลยนะฮะแต่ว่าอันนี้เขาน่าจะแปลงวางเกียร์ธรรมดามาเนี่ย ดูทรงแล้วนะครับ ก็บอกว่าสดมากเลยนะคันนี้นี่คือเบาะ cab เขานะฮะเบาะ cab โอ้โหเพดงเพดานครับผมประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็สวิตช์ปรับไฟหน้า ช่องแอร์ โอ้โหเบาะฝั่งซ้ายนะฮะ โอ้โหเอาจริงคือได้มาขนาดนี้ก็สุดแล้วครับนะ ถึงมาขนาดนี้ก็สุดแล้วอะเอาจริงสุดสุดสุดมากเลยอะสดมากๆเลยนี่ อันนี้ก็ใบจากยุ่นนะครับ เนี่ยหัวเกียร์เจ็ดเกียร์เดินหน้าครับผมเกียร์ธรรมดามาเลยอันนี้ อือหือ เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกันหน่อยครับผมว่าฝั่งซ้ายเป็นไงบ้าง โอ้โห สุดยอดเลย ปีไหนวะเนี่ยสองพันสิบเจ็ดเลยเนี่ยอ๋อปีสิบเจ็ดนะครับอันนี้อันนี้ก็คือตัวเซ็นเซอร์จับ ระยะห่างจากคันหน้านะฮะกล้องตัวนี้เลยเนี่ย นี่คือฝั่งซ้ายนะครับ นี่ตัวตัวประตูฝั่งซ้ายตัวแผงประตูเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนโดยญี่ปุ่นมากเลย นี่คือเบาะซ้ายนะฮะ โอ้ คือต้องบอกว่าภายในเนี่ยครับ ภายในเนี่ยมันเหมือนโดมันเหมือนโดมิเตอร์เลยนะฮะแต่ว่ามันมีตัว ไอตัวคอนโซลเขาเนี่ยมันก็จะแบบมันจะแบบ เอ่อเยื้องแล้วก็เข้าเข้าหาคนขับ แบบนี้นะฮะ แต่ชอบเบาะมากเลยเบาะ ซึ่งมีตัวอย่างโดอยู่นะครับนี่คือข้อเปรียบเทียบนะ ระหว่างโดกับเอ่อ new Profia นี่คือโดนะครับ อันนี้คือโดป้ายแดงใหม่บ้านเราเลยนะ นี่ผมว่าต่างอะไรมากนะ เนี่ย ค่อนข้างจะแบบเหมือนกัน ค่อนข้างนะเอาจริงๆแต่ว่า คือสิ่งที่เหมือนกันนะคือพวก คอนโซลอะไรประมาณเนี้ยนะครับคือมันจะเหมือนกันอยู่ อันนี้คือเป็นโดป้ายแดงนะครับ โดสองร้อยสิบใหม่ป้ายแดงบ้านเราเลยนี่เครื่อง เจ โอ ห้า อี สองร้อยสิบแรงม้าครับอันนี้ตัวโบใบผัน ซึ่งคันนี้ก็จะไปแปลงช่วงล่างวางสิบล้อแคะมาจากอู่ช่างน้อยสิบล้อซิ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงล่างสิบล้อแคะ เพลาเดียวครับผมแปลงจากสองเพลาเป็นเพลาเดียว วางโช้คกระสับมาสี่ต้นเลยนี้ นี่ สี่ต้นเลยนะ เพลาหลังคู่หนึ่งแล้วก็เพลาหน้าคู่หนึ่งครับ อันนี้ก็หม้อลมเบรกก็จะอยู่ในล็อกซีอย่างนี้เลยนะฮะ เนี่ยซาลาเปาไล่ลมเร็ว ถังน้ำมันเลดนะครับ เนี่ย ลูกใหญ่เลยแล้วก็ถังเดิมที่ว่าเป็นถังสองร้อยเนี่ยก็อยู่ฝั่งนี้เลยนะ ทำเป็นถังคู่เลยครับผมนี่อย่างนี้เลยนะถังคู่ เอาไว้แบบว่า น่าจะวิ่งคันโดดนะเนี่ยคือแบบว่าเติมมันทีเดียวครับแล้วก็แบบวิ่งยาวๆเลยประมาณนั้น อันนี้ก็เป็นประตูเมก้านะครับประตูเมก้าญี่ปุ่น แล้วก็เปลี่ยนใส่กรประตูเอากรประตูก็เป็นตัว บ้านเรา เป็นของเดิมของใหม่ เนี่ยอันนี้ชัดเจนเลยนี่ เปลี่ยนมาใหม่อันนี้ ไม่กล้าบ้างอันนี้ตัว ตัวประตูเนี่ย ซึ่งจะสามารถใส่ตัว เอ่อเขาเรียกว่าไงกระจก มองข้างฝั่งขวาเนี่ยแบบแปะข้างประตูโดยที่ไม่ต้องเจาะนะครับ สามารถใส่ได้เลย คนที่เขาใช้กันอยู่นะฮะ ก็บอกว่าเครื่องนี้ใช้ดีนะกำลังดีแต่ว่าความร้อนนะฮะเขาว่าเรื่องความร้อนเนี่ยก็ อาจจะต้องดูแลหน่อยนะฮะประมาณนั้น โดยรวมก็สดมากเลยครับคันนี้ บุญตาจริงครับที่ได้มาเจอ ของแท้นะไม่คิดว่าจะได้เจอเร็วขนาดนี้นะ ถือว่าได้เจอเร็วมากเลยครับวันนี้ โอเคทุกคนประมาณนี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้นะฮะ เจอกันคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ